ตอนนี้ค่ะมีเรื่องที่พูดถึงกันในสื่อโซเชียลก็คือในเมืองไทยเนี่ยค่ะมีการเปิดโรงเรียนแต่ไม่ใช่โรงเรียนธรรมดานะคะเขาบอกว่ากลายเป็นเหมือนกับว่ามีนายทุนแอบไปเปิดโรงเรียนพม่าค่ะซึ่งตอนนี้ที่กำลังเป็นข่าวใหญ่ก็คือโรงเรียนที่แอบเปิดอยู่ในสวนมะพร้าวในจังหวัดชุมพรโดยในรายงานข่าวนะคะบอกว่าพบว่ามีโรงเรียนแอบสอนหนังสือลูกของแรงงานชาวพม่าที่มาอยู่ในเมืองไทยแถมยังมีคนไทยรู้เห็นเป็นใจอีกต่างหากซึ่งตอนนี้นะปัญหาแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาเนี่ยถือว่ามีค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็เป็นเรื่องราวที่เป็นชาวพม่าที่เข้ามาแล้วก็มีข้อเรียกร้องต่างๆในเมืองไทยแล้วก็ล่าสุดค่ะทางด้านศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นอีกครั้งหนึ่งที่มีคนพม่าคนหนึ่งค่ะเขาบอกว่าสามารถจ่ายเงินในการซื้อสัญชาติไทยได้จ่ายแค่ 80,000 คราวนี้ค่ะทางด้านกระทรวงมหาดไทยก็เลยไปตรวจสอบเขาบอกว่าเรื่องแบบนี้ห้ามแชร์อย่างเด็ดขาดเพราะว่าเรื่องราวทั้งหมดที่มีการเปิดเผยเนี่ยเป็นข้อมูลเท็จซึ่งการที่มีข่าวออกมานั้นนะคะเขาบอกว่ากรณีที่เป็นบุตรของชนกลุ่มน้อยและกลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งคณะรัฐมนตรีมีมติไว้เดิมรับรองสถานะให้อาศัยอยู่ในราชอาณาจักรอนุญาตให้มีสัญชาติไทยโดยในอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งการขอสัญชาติไทยกรณีดังกล่าวจะไม่ได้มีค่าธรรมเนียมตามกฎหมายเพราะฉะนั้นไม่มีการเรียกเก็บเงินเพื่อที่จะขอสัญชาติไทยและไม่สามารถทำได้อย่างเด็ดขาดค่ะเขาบอกว่ากรณีที่มีการเปิดเผยออกมาเนี่ยบุคคลในภาพได้สัญชาติไทยเพราะว่าเป็นบุตรของชนกลุ่มน้อยแล้วก็เป็นกลุ่มชาติพันธุ์และสำหรับเรื่องราวที่มีนายทุนไทยนะไปหนุนหลังให้เปิดโรงเรียนอยู่ในจังหวัดชุมพรตรงนั้นน่ะถือว่ามีความผิดค่ะต้องได้รับโทษเป็นเวลา1 ปีโดยมีหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นบอกว่าจริงๆแบบนี้ก็มีการเปิดเผยข้อมูลบางส่วนออกมาแล้วนะว่าน่าจะมีคนไทยเนี่ยรู้เห็นเป็นใจด้วยเพราะว่าถ้าเกิดต่างด้าวเข้ามาเองก็คงไม่กล้ามาทำแบบนี้หรอกบางคนบอกว่า1 ปีเนี่ยเหมือนกับว่าน้อยไปน่าจะต่ำๆก็สัก5 ปีไม่อย่างนั้นแล้วก็แรงงานต่างด้าวจะเข้ามามีลูกเยอะแยะไปหมดเลยบางคนก็มองว่าอย่ามาเป็นแบบนั้นเลยช่วยผลักดันให้เขากลับบ้านไปดีกว่าเพราะว่าพื้นที่ส่วนใหญ่จริงๆก็ไม่ได้มีอันตรายอะไรนะให้เขากลับประเทศเขาไปอย่ามาออกลูกหลานในเมืองไทยเลยส่วนคนไทยที่เป็นนายทุนหากมีการลักลอบแบบนี้ก็จะต้องมีการดำเนินการให้สะสมแล้วก็ไม่ต้องรอลงอาญาส่วนที่ดินที่ใช้ดำเนินการก็ยึดขายทอดตลาดไปเลยจะได้ไม่มีใครเอาเยี่ยงอย่างบางคนค่ะก็บอกว่ามาดูที่ระนองสิมีเหมือนกับเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้เหมือนกับมีนักเรียนเยอะมากแต่ใส่ชุดนักเรียนพม่ามาเลยนะคือแบบเห็นชัดเจนเลยน่าจะมีใครเข้ามาดูแลซะหน่อยบางคนค่ะเขาบอกว่าตอนนี้เห็นมีเหมือนกับเป็นโรงเรียนพม่าอยู่ในซอยลาดพร้าว 111/1 ลองดูหน่อยยังไม่มีใครเข้ามาเยี่ยมชมเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่คนไทยหลายๆคนไม่พอใจค่ะ บอกว่าเคยไปหาหมอตามโรงพยาบาลราชวิถี มีคนพม่าเข้ามาใช้สิทธิ์30 บาทเยอะมาก แถมคนไทยต้องไปต่อคิวคนพม่าด้วยนะ คือเรื่องแบบนี้ไม่อยากจะเชื่อว่าเกิดขึ้นจริง งบประมาณเรื่องค่ารักษาพยาบาล ขนาดพวกกลุ่มข้าราชการเกษียณ เห็นบอกว่ามีเพิ่มสูงขึ้นทุกปี เพราะว่าตอนนี้คนไทยอายุยืน คนเหล่านี้เป็นคนที่ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติ แต่ว่าพอนักการเมืองเข้ามาแล้วก็มีคนไทยแต่เป็นใจต่างชาติ พากันมาเรียกร้องให้กลุ่มคนต่างด้าวมามีสิทธิ์เข้าถึงการศึกษา รวมถึงการรักษาพยาบาลด้วย ที่แบบนี้เป็นภาษีของคนไทยแท้ๆ ที่คนไทยจะต้องจ่ายให้ภาครัฐ ทำไมถึงไม่มีใครออกมาจัดการเรื่องนี้บ้าง บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงของประเทศ จะต้องจัดการมากกว่า1ปีนะ ไม่ใช่ดำเนินการอะไรก็บอกว่าแค่1ปี คิดว่าน่าจะน้อยเกินไป บางคนค่ะ บอกว่าอยู่ที่ชุมพร อยู่อำเภอเมืองนี่แหละ เวลาไปโรงพยาบาลทีแล้วก็เจอชาวเมียนมาเต็มไปหมดเลย เคยไปนอนเฝ้าลูกชาย เตียงเนี่ยอยู่ใกล้พม่าเลยนะ เขาบอกว่าเคยเจอแบบนี้ด้วยค่ะ มีคนพม่าบางคนมานอนอยู่ อยู่ดีๆแอบถอดสายน้ำเกลือวิ่งหนีกลับเฉยเลย ดูแล้วแบบค่อนข้างจะแปลกมาก แต่พอแบบไปดูแล้ว โอ้ เห็นมีอยู่หลังสวนนะเต็มเลย พวกพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย จริงๆเขารู้กันว่ามีพวกแรงงานต่างด้าวมาอยู่ตามสวนผลไม้กันเยอะแยะ จริงๆเนี่ยคิดว่าเจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็น่าจะรู้ แต่ว่าเขาไม่ทำอะไรกัน เรียกว่ารับสวยกันเปรมปรีเลยแหละบางคนค่ะ ก็บอกว่าแบบนี้จะต้องลองไปตรวจสอบผู้ใหญ่บ้าน กำนันหรือว่าอบต.จริงๆเนี่ยอยู่ใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุดแล้ว ทำไมพวกเขาถึงไม่รู้ไม่เห็น หรือว่ามีอะไรบังตา บางคนค่ะ ก็บอกว่าการที่สสเนี่ยออกมาอภิปรายเรียกร้องผู้สิทธิประโยชน์ให้กับแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาในไทย บอกว่าจะให้มีสิทธิ์เท่าเทียมกับคนไทย รู้สึกว่าไม่เหมาะสมเลย ฉันคนหนึ่งที่จะไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง ก่อนหน้านี้ก็เทใจให้พรรคนั้น แต่ไปไปมาๆรู้สึกว่าไม่ใช่ละ คนไทยได้อะไรบ้าง ตอนนี้แหละตาสว่างแล้ว อยากให้คนไทยทุกคนตาสว่างแล้วก็รู้เรื่องแบบนี้ แล้วก็คนไทยทุกคนจะต้องระลึกเอาไว้เลยว่าหากพบต่างด้าวในท้องที่ใด ตำบลอำเภอจังหวัดอะไรก็ตาม จะต้องแจ้งให้ส่วนของการปกครองในพื้นที่นั้น รับผิดชอบ แล้วก็ทำการจัดการให้เรียบร้อย บางคนค่ะ ก็บอกว่าเรื่องแรงงานต่างด้าวเนี่ยรับไม่ได้จริงๆ โดยเฉพาะพวกที่เข้ามาแบบไม่ถูกต้องนะ เพราะว่าเงินภาษีของคนไทยควรจะมีเอาไว้ใช้สำหรับคนไทย ส่วนพวกสสบางคน ถ้าอยากจะช่วยแนะนำให้เขาใช้เงินส่วนตัวไปเลย หน้าใหญ่ใจกว้าง แล้วมาขอเงินภาษีจากคนไทย รู้สึกว่าน่าจะไม่ถูกต้องค่ะ บางคนก็บอกว่าผู้ที่ให้ที่พักพิง แล้วก็ให้ที่ทำงานกับแรงงานที่เข้ามาแบบไม่ถูกต้อง รวมถึงใบอนุญาตทำงานที่หมดอายุแบบนั้นเนี่ยคือมีความผิดอย่างแน่นอน ควรจะต้องมีการลงข้อกำหนดให้เด็ดขาด แล้วก็มีการจัดทำให้ถูกต้อง หากมีโทษเพียงเล็กน้อย ใครๆก็ไม่กลัวกันหรอกบางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าขอให้ทำให้ได้ในส่วนของเด็กไทย แค่ทำให้คนไทยจริงๆทุกคนเนี่ยได้เรียนทั่วถึง แค่นั้นนะทำได้หรือเปล่า ก่อนที่จะไปพัฒนาอะไร ควรจะใส่ใจให้เด็กไทยเนี่ยมีคุณภาพซะก่อน อย่าเอางบประมาณไปช่วยเหลือคนชาติอื่น ตกลงคนที่คิดว่าจะช่วยเหลือต่างด้าวเนี่ยคุณเป็นคนไทยหรือเปล่าโดยบางคนนะคะบอกว่าตอนนี้บัตรสีชมพูเนี่ยซื้อได้เลย เพราะว่าจะมีพวกข้าราชการเขาเรียกรับผลประโยชน์จากส่วนนี้ ก็เลยมีการเรียกร้องให้ใช้เฉพาะบัตรชมพูใบเดียว แล้วก็ได้สิทธิ์เท่าคนไทย จริงๆเนี่ยจะต้องมีการรื้อระบบการรับแรงงานต่างด้าวเข้ามาใหม่ และมีการตรวจสอบให้รัดกุมมากกว่านี้บางคนค่ะก็บอกว่าลงโทษอย่างเดียวคงจะไม่พอหรอก ต้องแบนห้ามเข้าไทยตลอดชีวิต แล้วก็ห้ามกลับมาประเทศไทยด้วย คนไทยเราจะต้องจริงจังในการผลักดันต่างด้าวทุกเชื้อชาติที่เข้ามาหรือว่าทำงานแบบไม่ถูกต้อง และที่สำคัญในเมืองไทยก็ควรจะเปิดโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนไทยเท่านั้น หากมาเปิดเป็นโรงเรียนเถื่อนจะเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติมากกว่า ซึ่งหลายๆคนนะคะก็คอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันค่ะ บอกว่าอยากจะให้มีการดำเนินการแบบรัดกุม แล้วก็ครอบคลุมทุกพื้นที่ รวมถึงคนไทยทุกคนจะต้องช่วยกันจับตา ใครเห็นก็รีบแจ้งเบาะแส อยากให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจัดการแบบจริงจังสักที โดยเฉพาะพวกหน่วยข้าราชการในพื้นที่อบต.กำนันผู้ใหญ่บ้าน โดยมีบางคนนะบอกว่าตอนนี้ที่มีข่าวว่าเปิดโรงเรียนสอนลูกหลานชาวต่างด้าวเนี่ยแสดงว่าต้องมีการกวาดล้างเลยแหละ ถ้าเกิดถึงขนาดเปิดโรงเรียน แสดงว่าบริเวณนั้นเนี่ยจะต้องมีกลุ่มชนชั้นแรงงานอยู่อาศัยเป็นจำนวนมากอย่างแน่นอน และเพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมมาร่วมการแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ หรือว่าใครมีเบาะแสเคยเห็นอะไรในบริเวณไหน อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ